ปล่อยปลาหมอหายโรคจริงไหมคะถ้าปล่อยปลาหมอมันหายจากโรคจริงทุบโรงพยาบาลทิ้งเลิกหลักสูตรคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์เลิกไม่ต้องมีเรียนหมอหมดจะเป็นล้านนะเรารู้หรือเปล่าแล้วเรียนหมอต้องเรียนหกปีกว่าจะได้เป็นหมอแล้วกว่าจะได้เป็นหมอจริงๆเนี่ยต้องไปฝึกแล้วฝึกอีกกว่าจะไปเป็นอินเทอร์กว่าจะไปอะไรจะไปฝึกกว่ารุ่นพี่จะ แต่อีความเชื่อหมอดูบอกปล่อยปล่อยปลาหมอเลยปล่อยสิบตัวยี่สิบตัวปล่อยตามกําลังวันเกิดหายรับประกันเออหายจริงแหละเออหายแน่นอนมึงก็หายไปพร้อมกับปลากันแหละสมองมึงก็หายไปพร้อมกับปลาเลยหายไปพร้อมกันอีกคนที่มีความเชื่อพวกตามหมอดูนะหายพร้อมกันเลยสมองเนี่ยไปกับปลากันแหละปล่อยปลาไปอ่ะปล่อยปลาขอยข้อโศกโรคภัยอ่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงไปด้วยนะไปนะไปนะโรคภัยไข้เจ็บฉันไปด้วยนะไข้มันนอกจากเอา,าแค่โรคภัยไข้เจ็บมึงไปมันเอาสมองมึงไปด้วยอ่าสมองมึงไปเรียบร้อยแล้วไปพร้อมกับปลาหมอนั่นแหละเรียบร้อยอืมใครจะทําก็ทําไปนะจะไม่ว่านะใครจะพึงพอใจในการทําว่าปล่อยปลาแล้วจะหายโรคภัยไข้เจ็บได้เชิญปล่อยไปเลยอืมนั่นแหละแล้วก็ดูด้วยมองในกระมังด้วยวสมองกูหลุดลงไปหรือเปล่าวะพยายามดูด้วยนะ เลิกเ,เชื่ออะไรพวกนี้กันสักทีป่วยก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปซื้อยามากินหาอาการของโรคให้เจอไม่ใช่ไปนั่งปล่อยปลาไปเบียดเบียนสัตว์อีกต้องไปหาปลามาปล่อยไปลำบากลำบนมันอีกก็ไอความเห็นผิดพวกเนี้มันเลยมีอาชีพพวกนี้ไงไปนั่งไล่จับปลามาแล้วมาน,นั่งให้คนปล่อยก็ไอความเห็นผิดพวกเนี้มันทําให้เกิดอาชีพเห็นผิดจริงไหมล่ะ ไปจับปลาไหลมามันอยู่ของมันดีๆไปจับนกมามันอยู่ของมันดีๆไปจับเต่าตะผ้าปลามันอยู่ของมันดีๆไปจับปลานู้นปลานี่มามันอยู่ของมันดีๆไปจับปลามาเพราะอะไรก็ความเห็นของพวกหมอดูนี่แหละมันมาบอกมาสอนเวลาหมอดูมาบอกมาสอนมันก็เป็นอาชีพสิทีเนี้ยเฮ้ยเกิดประโยชน์ว่ะคนมาถามหาว่ะไปหามาขายดีกว่าไปหามาปล่อยดีกว่าเป็นไงล่ะเบียดเบียนสัตว์อีกทาให้สัตว์ได้ยากอีกนี่ไงความเห็นเหล่านี้ มันจึงเป็นไปเพื่อดัลฉาวิชา, like ามันจึงเป็นไปเพื่อนรกกระเหมิดเดลฉาและเป๋ววิสัยใครอย่าบอกไอ้ทำแล้วสบายใจทําไปเถอะมันจะสบายใจหาอะไรมากำลังเบียดเบียนชาวบ้านนะน่ะมันกำลังเบียดเบียนเดือดร้อนแก่สริลฉาเออปล่อยปลาหน้าเขียงก็ดีไปไงแต่อันนี้มันไปปล่อยปลาหน้าเขียงกันเหรอน้อยคนที่มันจะไปหาปล่อยปลาหน้าเขียงเพราะมันถึงวัดแล้วแต่วัดน่มีปลาหน้าเขียงใครว่าจะไปเป็นแม่ค้าขายปลานั่งทุบหัวปลา แบบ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 อยู่ในป่าอยู่ในตอยู่ในวัดมันมีเหรอมันต้องเดินไปสื้อในตลาดแล้วคนมันมาง่ายมันเอาแต่ความสะดวกมันเห็นว่ามีมันก็ปล่อยเลยมันก็ไปซื้อเข้ามาไปปล่อยเลยไปดูได้เลยนครสวรรค์เนี่ยจางเคยไปมาซื้อปลาก่อนลงเรือจะข้ามไปไหว้เจ้าฝั่งแม่น้ําเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเจ้าแม่อะไรนะอ่ะเจ้าแม่อะไรว่าจําไม่ได้แล้วเจ้าแม่ทักทิมหรือเจ้าแม่อะไรสักอย่างเนี่ยใครเคยไปนครสวรรค์อ่ะ ซื้อปลาริมแม่น้ําแล้วไปปล่อยปลากลางน้าเรือมันจะจ่อดให้เราปล่อยอ่ะนั่นนมันไปจับปลามาให้เราปล่อยเป็นธรรมเนียมเลยแล้วมีหมดปล่อยเรื่องความรักปล่อยเรื่องแค่กรรมปล่อยเรื่องรักษาโลกปล่อยเรื่องชีวิตคู่นะปล่อยเรื่องสารพัดเรื่องหาเหวแล้วทำมั้ไม่ลมันเขียนไม่หมดปล่อยปลาไหลกี่ตัวปล่อยเต่ากี่ตัวปล่อยปลานี่ปลานั้นจะแก้อันนี้จะแก้อนั้นเออเจ้าแม่ทัพทีมอ่ะเออเคยไปมาเมื่อก่อนเนี้ยเหมาเรือออกไป อเตรียมกระป๋องเรียบร้อยแล้วมันก็หัวกันมันเป็นธุรกิจที่เป็นการเบียดเบียนแก่สัตว์ทําให้สัตว์ได้ยากแล้วความเชื่อมาจากไหนละ่ละก็ไอ้พวกหมอดูนี่แหละไอ้ปรุงแต่งกันเองจนมีความเห็นผิดไหนบอกใครทําแล้วสบายใจไม่เบียดเบียนเดีย๋ยวเราไม่เดียดเรียนหาอะไรใครทําความเห็นผิดแล้วบอกว่าไม่เบียดเบียนกูจะเอากระโถนตีกระบ,บาลอืมสาวไปเลยสาวไปเลยไล่ไปเลยยังไงก็เจอมันต้องมีเหตุนในการเบียดเบียนสักอันหนึ่งแหละเพราะมันเป็นความเห็นผิด การปล่อย,ป,ยปลาน,น,นี่ก็เบียดเบียนการไถวัวไถควายนี่ก็เบียดเบียนเพราะอะไรสุดท้ายมันก็จะไปจับวัวจับควายไปไถามาจากโรงเชือ้อแล้วมาขังต่อที่วัดแล้วก็มาให้คนหย่อนเงินไถวัวไถควายกูเห็นตัวเดิมมันอะอย่าบอกนะว่าไม่จริงไถวัวไถควายมาแต่เห็นตัวเดิมกลับมาปีที่แล้วกลับมาปีใหม่ไปเจอใหม่ก็ว <comm> ัวควายตัวเดิมหน้าตาเหมือน,นเดิมเลยตัวเดิม,มอ่แหละเอ้าไหนบอกไถมาสุดไถจากการไถชีวิตปลาสุดท้ายมานั่งขังมาเหมือนเดิม แล้วก็มานั่งหย่อนตู้กันหย่อนตู้กันใช่หรือเปล่าบางวัดจัดการดีอาจารย์นุโมทนาสาธุด้วยนะเขาแบ่งปันให้กับอะไรอะ่ะให้เขาเรียกอะไรนะเกษตรกร,ร,กรในบริเวณวัดเนี่ยได้เช่าได้ยืมเอาวัวควายเนี่ยไปไถานาหรือเอาไปเลี้ยงให้เกิดประโยชน์อันนี้ดีมากเลยเนี่ยเรียกว่าไถาจริงแต่ที่ไถกันทุกวันเนี่ยซื้อย้าก,กันละยี่สิบบาทซื้อสันข้าวโพดกําละยี่สิบาทกําละห้าสิบบาท ซื้ออาหารวัวอาหารควายกำไรยี่สิบาทไทยวัวไทยควายตามกําลังศรัทธาผ่านมาห้าปีก็ยังตัวเดิมอ่ะไม่เห็นเปลี่ยนไปไหนไม่เห็นขยับไปไหนเลยใช่หรือเปล่าไหนบอกไม่เบียดเบียนไงมากําลังทําเหตุนในการหากินอยู่นะบางที่ก็หนักเลยเอาวัวเอาควายเอาช้างเอาม้าเอาแพะเอาแกะเอาไก่เอาลามาเดินมาชมกันให้อาหาราจ่ายตัง บอกไม่เบียดเบียนได้ยังไงเบียดเบียนมาได้ไงมันโดนกัดโดนขังได้ไงจะไม่เบียดเบียนได้ยังไงเออต้องมาเจอคนบางทีก็เจอคนปัญญาอ่อนด้วยซ้ำไปเบียดเบียนมันเอาไม้ไปแย่บ้างบางคนก็ดูแลลูกตัวเองไม่ดีสัตว์ในลระถางมันกำลังนอนอยู่ก็ไปเรียกมันเฮ้ยเฮ้ยยหันมาดูหน่อยจะถ่ายรูปบางคนก็เด็กก็ไม่รู้เรื่องอีพ่ออีแม่ก็ไม่มีปัญญาอ่าสลับสนุนลูกอีเอาไม้ไปเลยลูกไปแย่มันแย่มันลูกไปตีมันให้มันตื่นจะได้หันมาถ่ายรูปก,กับเรานั่น ไหนบอกสบายใจอ่ะมึงสบายใจของมึงคนเดียวแต่มึงกาลังเบียดเบียนคนไม่รู้กี่คนเบียดเบียนสััจฉาไม่รู้กี่ตัวมึงเอาความสบายใจเอาความมักง่ายตัวเองแต่ไม่เคยสนใจชาวบ้านมันจะเป็นจะตายยังไงนี่ไงมันมักง่ายอ่ะไหนบอกไม่เบียดเบียนอีพวกที่ชอบพูดว่าไม่ทําแล้วสบายใจทาแล้วไม่เบียดเบียนแกใครนี่กระโถนนี่เคาะกระบาลตัวเองทีหนึ่งจะได้ตื่นจะได้มีสติสัมปชัญญะจะได้มีปัญญา พิจารณาดีๆเราสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครหรือเปล่าคิดดีๆอะไรก็แล้วแต่เป็นสายมูสายอะไรก็แล้วแต่สายว่สยาสนอข้อต่อชะตาการบนบาสังเก่าการแก้บนถ้าเป็นไปเพื่อไก่แก่แพะมา้าวัวควายช้างลาเป็นไปเพื่อการล้มตายแก่สัตว์จิราฉานเป็นการเพื่อเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนแก่สัตว์จิราฉานย่อมเป็นไปเพื่อนรนรกกำเนิดจิราฉาน,นและเปลวิสัย <ท Kas. S 2> <ๆ> การบูชานั้นการเสดอกข้อต่อชะตานั้นการไหว้นั้นการบูชานั้นเป็นนิชฉาทิฏฐิเป็นการเป็นไปเพื่อนันลกเป็นไปเพื่อเดัลฉานเป็นไปเพื่อกา,การไปเกิดเป็นเปรตทุกขติวินิบาศสั์นรกยอมกันเหรอนี่ไงเพราะอะไรไม่มีความแย,ยบคายในการพิจารณาในสิน่งที่เป็นการกระทำเชื่อเขาอย่างเดียวแต่ไม่เคยกลับพิจาราณากูเบียดเบียนใครหรือเปล่าวะไม่สนใจหาเหว่าอะไรใครเลยสนใจแต่ตัวเองอย่างเดียวเฮ้ยกูจะแก้กรรมกูจะแก้กรรม กูจะแก้เฉพาะของตัวเองแต่กระทบใครกูไม่สนมไม่เคยสนสนจะตัวเองคนเดียวนี่ไงมันจึงเรียกว่าสันดานของการเห็นแก่ตัวเบียดเบียนชาวบ้านได้หมดแต่ขอให้กูรอดพ้นจากภัยเวรขอให้กูรอดพ้นจากวิบากกรรมใครจะเป็นจะตายจะล้มหายแต่จากท่านหัวมันมันจึงมีการไปฆ่าหมูเอาหัวหมูมาบูชาเส้นไหว้มันจึงมีการไปฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเพื่อเอามาบูชาเส้นไหว้เพื่อความจเจริญมั่งมีแก่ตนเอง อีพวกสันดาละไรก็จะพูดเอ้ยทำแล้วสบายใจทําไปเถอะป่อยก็ทําไปเถอะสบายใจหาอะไรมันทําให้สัตว์จะล้มตายอะนะมาไม่เห็นกันเลยเหรอมันกำลังเบียดเบียสัตว์ได้ยากอะน่ะมันก็ลังทำลายชีวิตสัตว์กัะนะ